สวัสดีครับ ช่องยูทูบน้องมีกระตังพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ พี่น้อง ไก่สวยงามมาให้เบิ่งพี่น้อง การเพาะพัฒนาเฮาก็พัฒนาคือเก่าพี่น้อง สายพัฒนาเฮาพี่น้อง สายพัฒนา บางคนเพิ่นว่าการพัฒนา เอาสายเลือดดีๆ สายเลือดดังๆ มาพัฒนา มันดีบ่พี่น้อง มันก็ดีเบิดล่ะพี่น้อง อยู่ที่ความชอบของเฮา ความชอบของแต่ละคน ผู้ใดมักผู้ใดก็พัฒนาเอาพี่น้อง พัฒนาอยู่ที่ความชอบ พัฒนาหาสายดังๆ หรือว่าไก่ที่มีผลงานสายดีสายเลือดดีก็เอามาเพาะเอามาพัฒนาพี่น้อง ไก่มันเก่งมาในสายเลือดเด้พี่น้อง ตัวนี้ก็สายเลือดด้วยกันล่ะพี่น้อง ตัวนี้สายเลือด สายเลือดดีคือกัน สายเลือดดี สายเลือดดังครับ บ่ได้อ้างอิงพี่น้อง ตัวนี้ก็มีแต่สายเลือดล่ะพี่น้อง สายเลือดดังๆ สายเลือดดีๆ เอามาพัฒนา ของเฮาก็มาพัฒนาเติม ขาดสิ่งใดก็เติมสิ่งนั้นพี่น้อง เฮาขาดเบอร์แข้งเฮาก็เติมเบอร์แข้ง เฮาขาดลีลาเฮาก็เติมลีลา เอาที่เฮาขาด ตอนนี้น้องมีกระตังช่วงนี้กำลังเติมพม่าแข้งหน้าเด้อพี่น้อง แข้งหน้า แข้งหน้าล่อพี่น้อง เตะแข้งหน้าแล้วก็วิ่งพี่น้อง ช่วงนี้กำลังพัฒนาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิรอพุ่นละ ผลงานกับพุ่นละ ปีใหม่พุ่นละพี่น้อง กำลังผสมไว้สี่ห้าแม่พี่น้อง ช่วงนี้เติมแข้งหน้ากับม้าล่อพี่น้อง เอามาเติมใส่กันพี่น้อง เติมแข้งหน้า ออกมาจะสิออกสไตล์ใดล่ะพี่น้อง ยังบ่ทันรู้อยู่ ต้องรอให้ได้ก่อน ค่อยสิได้เช็คก่อน ค่อยสิเปิด อันนี้พาราให้พี่น้องเฮา เป็นไก่หนุ่มอยู่ ช่วงนี้กำลังนำพ่อไก่เข้ามาพี่น้อง นำพ่อไก่ตัวใหม่เข้ามา เป็นม้าล่อแข้งหน้าพี่น้อง เฮาก็มาเติม เฮาก็มีแข้งหน้ากันพี่น้อง พ่อพันธุ์ไอ้พม่าแข้งหน้าก็ขังอยู่ข้างในพี่น้อง เฮาเอามาเติม ตัวนี้พ่อพันธุ์มีสองตัวพี่น้อง พม่าแข้งหน้าทั้งสองพี่น้อง ตัวหนึ่งแม่แข้งหน้าวิ่งพี่น้อง ตัวหนึ่งแข้งหน้ายืนหน้างอน เอามาเติมใส่พี่น้องว่ามันสิออกมาในทิศทางใด การพัฒนาเฮาก็ต้องหาแล้วพี่น้องว่ามันสิออกมาแบบใด ว่ามันสิออกมาได้ทิศทางแบบใด อยู่ที่ว่ามันสิเข้าบ่ มันสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ต้องรอให้ได้เช็คพวกลูกๆ เพิ่นก่อน การพัฒนาเฮามันก็บ่มีสิ้นสุดพี่น้อง ขาดตัวใดเติม เพราะว่าปีหน้าสินำพวกสายเลือดของคลังแสงเข้ามาพี่น้อง ทาบทามไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสายเลือดเจ้าคลังแสงเข้ามา จักแม่พี่น้อง สิมาเติม เอามาเติมของเฮาพี่น้อง สายเลือดดังๆก็มี เติมเข้ามาสี่ห้าแม่แล้วพี่น้องสายเลือด เอามาเติมของเฮาพ่อพันธุ์ของเฮา ปีหน้าได้ทาบทามสายเลือดเจ้าคลังแสงมาแล้วพี่น้องแม่หนึ่ง สิเอามาใส่กับ พ่อพันธุ์อยู่นี่พี่น้อง มีแต่สายเลือดแล้วพี่น้องเติมสายเลือดสายเลือดดังๆสายเลือดดีๆมาอยู่นี่นี่เบิดแล้วพี่น้อง สายเลือดเฮา ไก่มันเก่งมาจากสายเลือดแล้วพี่น้องสายเลือดดี ลูกออกมากับ เป็นสายเลือด ถ้าว่าไก่บ้านๆมันก็บ่ถึงกับว่า มีดอกพี่น้องสองมือนี่มีแต่สายเลือดเบิดละไก่บ้านๆเฮาก็เป็นสายเลือดของ ดังๆสายเลือดดีๆเบิดละพี่น้อง อยู่ที่ว่าการเพาะพัฒนาว่ามันสิ เข้าบ่ มันสิ เข้ากันกับแม่พันธุ์เฮาบ่พี่น้องอยู่ที่สายเลือด แล้วก็พันธุกรรมพี่น้อง ว่าเลือดยีนเพิ่นมันสิเข้ากันบ่ พี่น้อง เจ้า ยังบ่ได้ตั้งชื่อดอกพี่น้องช่วงนี้ หนุ่มๆ8 เดือนนี่เนาะ7-8 เดือนนี่แหละ กำลังเริ่มสิสู้พี่น้องเริ่ม ตัวแม่เลยค้างไว้พี่น้องออกปล่อยบ่ได้ไล่คุ้มไก่แม่พี่น้อง สวยๆพันธุกรรมของเฮาพี่น้อง พม่าม้าล่อ ม้าล่อมีเหลี่ยมพี่น้อง ชุดนี้เขาสิออกมาจังได ให้รอได้เช็คก่อน ได้ก็ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า